สวัสดีครับ ผมวรรณะ ทรงแท้นะครับ นักเคมีเภสัช วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยนะครับของ Pollitin อีกงานหนึ่งนะครับผม งานวิจัยอันนี้เป็นงานวิจัยที่ผม เห็นว่ามีความสำคัญสำหรับคนไทยงานหนึ่งนะครับ โดย Pollitin ที่สกัดออกมาโดยบริษัทกามิเน็ก แอล ซี จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ บริษัทกามิเน็ก แอล ซี นั้นได้ทำการเพาะปลูกนะครับละอองเกสรดอกไม้ทั้งหมดนะเพาะปลูกเองนะแล้วก็ได้นำลองนั้นทำการวิจัยมามากกว่า สามสิบ ปีนะครับวิจัยแล้วสกัดออกมาได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากนะครับโดยการสกัดอันนี้นะครับเป็นการสกัดขั้น advance ขั้นสูงเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นการสกัดที่ขั้นสูงมากก็คือว่า สารที่ได้จากละอองเกสรดอกไม้นั้นมีมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ชนิด ท่านดูนะครับ สารทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ กว่าชนิดเป็นสารอาหารที่มีสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือสารอาหารที่ละลายน้ำ กลุ่มที่สองคือสารอาหารที่ไม่ละลายน้ำ กลุ่มที่ไม่ละลายน้ำนั่นนะครับเป็นกลุ่มที่ทำการสกัดได้ยาก เพราะฉะนั้นทางกามิเน็กจึงทำการวิจัยวิจัยและพัฒนาการสกัดโดยใช้นวัตกรรมใหม่ เราเรียกว่าการสกัด non-solvent หรือการสกัดที่ไม่ใช้ตัวทำละลายครับ เพราะว่ากลุ่มที่ไม่ละลายน้ำที่เราเรียกว่า จี บี เอ็กซ์ เป็นกลุ่มที่ต้องใช้ตัวทำละลายเท่านั้นแต่ตอนนี้ตัวทำละลายเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ได้เพราะว่าโดยทั่วๆไปนะฮะแต่การสกัดสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำนะครับหรือยาบางตัวเนี่ย เมื่อใช้ตัวทำละลายแล้วเนี่ย สารสกัดพวกนี้มันจะไม่ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่เพียว จะมีตัวทำละลายแทรกอยู่อย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อแทรกอยู่เป็นยังไงครับผู้ที่ทานเข้าไป ก็จะเกิดผลข้างเคียงทันทีถ้าใครที่มีภูมิร่างกายที่แย่นะครับมันจะเกิดผลข้างเคียงในเดี๋ยวนั้นเลยในชั่วโมงนั้นเลยนี่คือผลข้างเคียงจากการทานยาอ่ะหรือจากการเจอพวกโซเวนพวกนี้นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีผลข้างเคียงมันจะสะสมไปเรื่อยๆพอสะสมสะสมไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะทำให้ตรงจุดบางจุดนั้นเสื่อม แล้วจึงทำให้คนนั้นเป็นภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันบกพร่องไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยด้วยด้วยกรรมวิธีนวัตกรรมระดับโลกกามิเน็กจึงได้รับนะการงานวิจัยนะทำการวิจัยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ งานวิจัยและได้การรับรองนะครับ นำไปทั่วโลกเลย ห้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลกหรือมากกว่านั้นนะครับตอนนี้มากกว่านั้นแล้วจึงทำให้ทั่วโลกยอมรับเลยจากผลงานการวิจัยและการสกัดขั้น advance ของกามิเน็กครับโดยวันนี้สิ่งที่ได้มานะครับท่านดูนะครับ นอกจากสารสกัดที่ได้ที่ท่านเห็นนะไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนวิตามินแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระไฟโตสเตอรอลกรดไขมัน ดี เอ็น เอ กรดนิวคลีโอไทด์นะครับเอนไซม์ต่างๆอีกตัวหนึ่งนะครับในนั้นก็คือส่วนนี้เราเรียกว่าพอสตาแกนดินพอสตาแกนดินนั้นจะมีพอสตาแกนดินเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าสารอักเสบ พอสตาแกนดินกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าสารต้านการอักเสบครับเพราะนั้น ที่ จะบอกก็คือว่าทางกามินิกได้ทำการสกัดพอสตาแกนดินที่เป็นสารต้านการอักเสบได้ตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้สามารถไปช่วยท่านได้ในเกี่ยวกับระบบข้อ เพราะฉะนั้นทางกามินิกจึงได้นำสารตัวนี้ไปทำการสกัดออกมาและก็ไปช่วยผู้ที่เป็นโรคข้อเสื่อมได้ เพราะข้อเสื่อมนั้นมีหลายสาเหตุนะครับเพราะว่าพอเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บสิ่งสำคัญคือ ข้อตรงนั้นจะมีการสร้างสารอักเสบขึ้นมานะแต่ก่อนที่มีการสร้างสารอักเสบขึ้นมาเนี่ยปุ๊บมันจะเกิดมีน้ำในข้อนะครับท่านดูนะครับนี่คือข้อของเรานะฮะข้อปกติทางด้านซ้าย ข้อที่เกิดทำการเริ่มเสื่อมแล้วนะเรียกว่าข้อเสื่อมเนี่ยอยู่ทางด้านขวาท่านเห็นนะครับท่านดู ด้านบนกับด้านล่าง นะครับด้านบนล่างก็คือตัวแคลเซียมหรือกระดูกเนี่ยกระดูกของเราส่วนสีฟ้าๆที่เห็นตรงกลางอันนั้นอ่ะคือ cartilage หรือว่าข้อข้อกระดูกของเราเพราะฉะนั้นข้อกระดูกของเราไม่ใช่แคลเซียมนะครับ ข้อกระดูกของเรานั้นสร้างจากโปรตีนนะครับซึ่งโปรตีนตัวนี้ก็ย่อยมาจากย่อยมาเป็นกรดอะมิโนแล้วกรดอะมิโนก็กลับสร้างเป็นข้ออีกทีหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเราเรียกทั่วไปว่า ยู ซี ทู นะครับข้อตัวนี้ จะไม่มีความรู้สึก ไม่มีเส้นประสาท ไม่มี ระบบเลือดเพราะฉะนั้นข้อตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนกับเป็นตัวรองรับรองรับน้ำหนักอย่างข้อที่หัวเข่านะรองรับน้ำหนัก น้ำหนักของเราเนี่ยตัวเนี่ยของเราของเราเนี่ยตัวที่เกือบร้อยบางคนสามารถข้อสามารถรองรับได้มันเกิดการยืดหยุ่นได้เพราะฉะนั้นข้อของท่านเนี่ยนะถ้าข้อเกิดการเสื่อมขึ้นมาปุ๊บมันเกิดการทรุดพอมันทรุดเมื่อไหร่ปุ๊บข้อกระดูกเนี่ยมันก็เกิดการชนกันมันเกิดการทรุดกระดูกกับการชนกันเกิดการเสียดสีกันเมื่อเกิดการเสียดสีกันปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบและเกิดการปวดขึ้นมาทันทีเลย นั่นนะครับพอเกิดการอักเสบปุ๊บสารอักเสบออกมาพอสารอักเสบออกมาเกิดการปวดพอปวดปุ๊บเนี่ยท่านก็ทำให้เกิดทุรนทุรายเกิดการปวดมากถ้าใครที่ทนได้ก็ทนทนไม่ได้ท่านก็ต้องทานยา ยาที่ทางโรงพยาบาลให้ เป็นยาที่เป็นพวกสารสเตียรอยด์นะครับทานแล้วเกิดการแก้การปวดแค่ปลายเหตุเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่ทานยา ต้านสารอักเสบพวกนี้นะครับจะไม่มีการหายนะครับเป็นยาแก้สารอักเสบชั่วคราวแต่ต้นเหตุคือทำอย่างไร ที่จะทำให้ข้อของเราไม่สร้างสารอักเสบขึ้นมาตรงนั้นแล้วทำให้ข้อมันทรุดข้อมันเสื่อมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหัวใจสำคัญท่านดูนะครับผม ลำดับการเกิดนะฮะการเกิดโรคข้อเสื่อมเริ่มต้นเลยถ้าเริ่มต้นคือข้างๆเราตรงนี้คือปลอกหุ้มข้อ ถ้าปลอกหุ้มข้อเกิดการเสื่อมขึ้นมานะครับปลอกหุ้มข้อนั้นจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเราเรียกว่ากรดไฮยาลูโรนิกไอ้กรดตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงข้อเรา ให้ความชุ่มชื้นที่ข้อเพราะฉะนั้นข้อของเราเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสปริงเป็นตัวรองรับรองรับน้ำหนักเพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักของเรามีข้อที่ที่ดีปุ๊บมันก็โยกไปโยกมานะเราก็ทำให้นุ่มเดินไปไหนก็ งอเข่างององอมืองอเข่าได้นั่นคือคือหน้าที่ของข้อแต่ถ้าเกิดข้อเริ่มการเสื่อม การคดการงอมันก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นมันเกิดการเสียดสีน้ำในข้อหายข้อทรุดข้อเสื่อมกระดูกเริ่มทรุดเมื่อกระดูกชนกันเกิดการเสียดสีเกิดการปวดมากๆก็ทำให้กระดูกมันโก่งได้ถ้าโก่งปุ๊บเนี่ยลำบากแล้วครับต้องทำการผ่าตัดแล้วใส่ข้อปลอมลงไปนะที่เขาเรียกเป็นพลาสติกหรือโลหะเข้าไปนั่นแหละครับเปลี่ยนทีเดี๋ยวนี้ข้างหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองแสน นะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นเป็นหัวใจเลยนะครับจากการที่วิจัยออกมานะครับผมผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมข้ออักเสบเกิดจากอะไรครับ หนึ่งนะครับเกิดจากการทานอาหารอาหารประเภทไหนครับอาหารประเภทที่เค็ม มีโซเดียมเยอะเกินไปอะไรบ้างครับใครที่ชอบทานพวกน้ำปลามากๆนะครับใส่ซีอิ๊วเยอะๆน้ำปลาเค็มๆหรือพวกอาหารสำเร็จรูปนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอ่ยนะหรือพวกอาหารขบเคี้ยวนะครับซึ่งเด็กวัยรุ่นคนสมัยนี้นะทานพวกนี้เยอะมากพวกนี้มีสารโซเดียมเยอะเกินไปซึ่งตรงนี้นอกจากจะทำให้เกิดการอักเสบที่ข้อแล้วยังทำให้เกิดอาการบวมด้วย เพราะมันจะทำการที่เก็บน้ำไว้มากเกินไปทำให้น้ำเนี่ยระบายออกที่ไตไม่ทันเกิดการข้อบวมข้อบวมขาบวมเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้ข้อมันบวมขึ้นอาจจะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องไตอย่างเดียวหรือบางคนเกี่ยวกับว่าขาบวมเกิดจากเส้นเลือดดำอุดตันแต่อันนี้คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งก็คือโซเดียมเยอะเกินไปสาเหตุที่สองเกิดจากการทานน้ำตาล ของหวาน น้ำตาลนะครับตัวดีครับผม น้ำตาลนั้น มีหน้าที่ทำอะไรครับน้ำตาลกินเข้าไปปุ๊บมันจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันท่านเสื่อมลง นอกจากจะทำให้เป็นเบาหวานแล้วภูมิคุ้มกันเสื่อมลงทั้งแล้วตรงจุดไหนตรงตรงกล้ามเนื้อตรงไหนมันเกิดการช้ำเกิดการอักเสบตรงนั้นมันจะยิ่งทำให้ตรงนั้นสร้างสารอักเสบได้เร็วขึ้น นะด้วยสารอาหารน้ำตาลนี่แหละครับนะแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกแป้งแป้งที่ขัดสีเนี่ยขาวๆนะครับท่านทานเยอะเกินไปมันก็มีผลเพราะแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลจึงทำให้เกิดไปทำให้เกิดการอักเสบที่ข้อนั้นได้นะครับและอาหารที่พวกทอดๆมีผลครับ เวลาเราทานอาหารที่ทอดนะครับอาหารพวกนี้ที่ทอดเนี่ยมันจะเกิดเป็นสารตัวหนึ่งซึ่งสารตัวนี้มันจะไปเร่งสร้างสารอักเสบขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นอาหารที่ท่านทานทอดบ่อยๆทอดบ่อยมันเกิดความร้อนด้วย อาหารที่ทอดเขาเรียกอาหารพวกร้อนอาหารร้อนแล้วทำให้เกิดสร้างสารอักเสบขึ้นมาทำให้เกิดการเสื่อมของข้อได้เร็วนะครับและอีกตัวหนึ่งคือเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนี่ยที่เอาไปปิ้งย่างทอดนะครับตัวนี้นะครับมีผลทำให้เกิดสาร เอ จี อี ซึ่ง ไม่ได้เกิดจากเนื้อสัตว์ตัวนี้อย่างเดียวสาร เอ จี อี นั้น มันจะเกิดจากเนื้อสัตว์ที่เราไปปิ้งย่างทอดแล้วทำปฏิกิริยากับน้ำตาล ที่อยู่ในร่างกายเรานะครับ นะเมื่อน้ำตาลที่เรากินเข้าไปอยู่ในกระเพาะลำไส้ มันทำปฏิกิริยากับสารที่ปิ้งย่างทอดออกมาพวกนี้มันจึงเกิดเป็นสาร เอ จี นะ Advanced Glycation End Product นะที่ท่านเห็น สารตัวเนี้ย มันจะวิ่งไปทั่วร่างกายเลยแล้วทำให้ทุกจุดร่างกายเกิดการเสื่อม เสื่อมแบบสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัว ข้อก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่สาร เอ จี ตัวนี้ไปฝังตัวอยู่ แล้วทำให้เกิดการสร้างสารอักเสบขึ้นมา เมื่อเกิดสารอักเสบขึ้นปุ๊บมันจะทำให้เกิดน้ำเลี้ยงข้อแห้งลง ข้อก็เกิดการฝืด ฝืดปุ๊บมันจะทำให้ข้อนั้นสึกสึกสึกไปเรื่อยๆจึงทำให้เกิดข้อเสื่อมขึ้นนะครับ แอลกอฮอล์ก็เหมือนกันครับ ท่านที่ดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เป็นตัวที่จะไปทำให้เร่งสร้างสารอักเสบได้เร็ว นะครับมันเป็นเชื้อตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารอักเสบได้เร็วมากนะครับนอกจากน้ำตาลแล้วและยังมีตัวหนึ่งคือคาเฟอีนนะครับกาแฟผมถือว่าไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่ไม่ได้เป็นพิษอะไรแต่ผู้ที่ทานเกินอัตรานะครับไม่ว่าบางคนทานที่ ห้าหก แก้วอย่างเงี้ยนะครับท่านต้องระวังนะครับ ให้ที่ทานบ่อยๆท่านทานบ่อยๆแล้วยิ่งท่านท่านที่ทานคาเฟอีนแล้วใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะยิ่งมีผลเร่งเลยเพราะคาเฟอีนตัวนี้มันจะทำให้แคลเซียมเนี่ยนะครับเสื่อมออกมาแล้ว ทำให้แคลเซียมผลักขับออกมาจากปัสสาวะเมื่อแคลเซียมออกมามากๆเข้ามันมีทำให้ทำให้เกิดการสมดุลของของข้อนั้นผิดไปเมื่อสมดุลของข้อผิดไปปุ๊บมันเกิดการเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งจึงทำให้เกิดการเสื่อมได้นะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นคนที่น้ำหนักตัวมากไปนะครับมันจะเห็นผลชัดเลยถ้าใครที่หนักตัวมากไปปุ๊บนะข้อมันเสียสมดุลปุ๊บมันก็เอียงไปข้างหนึ่งปุ๊บมันทรุดลงทรุดลงเลยเพราะฉะนั้นการที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไปก็มีผลด้วยนะครับจากการวิจัยของกามิเน็กนะครับท่านดูนะครับ ในในโปรแกรมนี้นะครับสารที่จะออกมา ทำให้ข้อเราเสื่อม เป็นสารอักเสบสามตัวก็คือ interleukin หนึ่ง interleukin หก ที เอ็น เอฟ อัลฟาไอ้สามตัวเนี้ยนะเป็นสารที่เรียกว่าไซโตไคน์เนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขามองดูแล้วว่าไอ้สารตัวเนี้ยเป็นสารที่ไม่ดี ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่เราทานอาหารทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับเมื่อเกิดสารอักเสบทั้งสามตัวนี้ปุ๊บนะครับที่ไขข้อมันจะวิ่งเข้าไปไปทำอะไรครับมันจะไปยับยั้ง ยับยั้งการทำงาน ของเอนไซม์ตัวหนึ่งเรียก protease ซึ่งเอนไซม์ protease ตัวนี้จะเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนกรดอะมิโน ไปเป็นข้อ ยู ซี ทู นะครับแล้วจึงทำให้เกิดสาร เอ็ม เอ็ม พี ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ ข้อเราเสื่อมไปเรื่อยๆนี่นะครับพอมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นข้อก็ทรุดทรุดทรุดลงนะจึงทำให้ข้อเราค่อยๆทรุดแล้วหายไปแล้วเมื่อข้อมันหายไปเกิดอะไรขึ้นครับกระดูกเนี่ยฮะที่มันเป็นอยู่ระหว่างข้อต่อเนี่ยมันทรุดแล้วมันติดกันเกิดการเสื่อมเกิดการอักเสบขึ้นมันเกิดการอักเสบเกิดการขัดสีกันเพราะฉะนั้นคนผู้ผู้ที่มีผู้สูงอายุผู้ชราเห็นไหมครับสังเกตถ้าใครปล่อยให้เกิดการข้อนั้นเสื่อมลงเวลาเดินไปเดินมาท่านสังเกตไหมครับเดินมาเนี่ยมันจะเอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ยนะไม่ตรงแล้วก็ใช้ใช้ไปนานข้อมันจะโค้งเขาเรียกกระดูกโก่งงออันเนี้ยพอโก่งงอโก่งงอปุ๊บเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้นะครับนอกจากไปผ่าตัด เปลี่ยนอย่างเดียวเปลี่ยนข้อข้อข้อเทียมอย่างเดียวเลยนะครับผมอันนี้คือเป็นงานวิจัยที่ออกมาเพราะฉะนั้นจากการวิจัยของ Pollitin นะครับจึงได้เกิดปฏิกิริยาออกมาว่า Pollitin นั้นสามารถที่จะไปสร้างสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า prostaglandin นะที่ที่ผมบอกไป prostaglandin เราเราจะใช้เป็นตัว พี อี จี วัน พี อี จี สาม นะครับ พี อี จี วัน พี อี จี ทรี หรือ พี อี จี สาม ตัวเนี้ยเป็นสารที่ไปยับยั้งสารสามตัว ที่เรียกว่า interleukin วัน interleukin หก ที เอ็น เอฟ อัลฟา เพราะฉะนั้น Pollitin เมื่อทำการกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง prostaglandin ที่ชื่อว่า พี อี จี วัน พี อี จี ทรี แล้วจะทำให้หยุดการสร้างสารอักเสบทั้งสามตัวนี้เมื่อสารอักเสบทั้งสามตัวนี้ไม่สร้างขึ้นมา มันก็จะไม่สามารถที่จะไปยับยั้งเอนไซม์โปรตีเอสได้จึงทำให้ข้อเรานั้นสามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้เสริมขึ้นใหม่ได้ทำให้ข้อเราปกตินะทำให้ข้อเราไม่เสื่อมนะครับเราสามารถทำงานได้เดินไปไหนได้โดยที่เรามีความสุขได้เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะเราจำเป็นต้องทาน Pollitin เพราะ Pollitin นั้นจะหยุดการสร้างสารอักเสบด้วยสาร prostaglandin ตัวนี้จึงทำให้ข้อเราไม่เสื่อมเมื่อข้อเราไม่เสื่อมนะครับจะทำให้ท่านไม่มีอาการเจ็บปวดนะครับจะไม่มีกระดูกโค้งงอและท่านก็จะมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นข้อเสื่อมข้อเสื่อมเนี่ยจะมีความสุขครับเวลานอนจะมีอาการปวดอยู่เรื่อยต้องทานยาพวกสเตียรอยด์อยู่ประจำเพราะฉะนั้นท่านทาน Pollitin ทุกวันนะครับแล้วจะไม่มีอาการข้อเสื่อมข้อเสื่อมข้อจะไม่ทรุดสุขภาพจะดีนะจะดูบุคลิกดีด้วยนะครับขอให้ท่านทาน Pollitin ทุกวันอย่างน้อยทานวันละสองแคปซูลหรือสองมื้อเช้าเย็นก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วสุขภาพท่านจะดีข้อจะไม่เสื่อมจะไม่เป็นโรคข้อเสื่อมนะครับผมวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้นะครับแล้วโอกาสต่อไปจะมีงานวิจัยต่างๆต่อไปมาให้ท่านได้ทราบอีกนะครับว่า Pollitin เรามีงานวิจัยต่อไปมีอะไรบ้างนะครับที่ทั่วโลกยอมรับเลยนะครับผมอ๋อก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ